รู้ไหมครับว่าประตูท่าแพที่เป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่ทุกวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อ 38 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ประตูท่าแพที่คุณเห็นนะครับไม่ได้มาจากยุคพญามังรายนะครับแต่มาจากพศ 2529 เทศบาลนครเชียงใหม่เป็นคนสร้างขึ้นมาใหม่นะครับประตูเดิมเนี่ยชื่อว่าเชียงเรือกนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเวียงเชียงใหม่ตั้งแต่ปีพศ 1839 สมัยพญามังราย ช่วงหลังสงครามโลกนะครับประตูเก่าเนี่ยถูกรื้อทิ้งนะครับในราวๆปีพศ 2491 เพราะต้องขยายเมืองให้รถเนี่ยวิ่งได้ ประตูที่เห็นทุกวันนี้ก็คือการสร้างใหม่นะครับจากภาพถ่ายในยุครัชกาลที่ 5 ใช่แล้วครับมันคือการสร้างใหม่แบบที่มีเจตนาดี เพื่อให้เมืองเชียงใหม่ยังมีประวัติศาสตร์ของประตูเนี่ยครบทั้ง 4 ทิศนะครับแม้ไม่ใช่ของแท้ แต่ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คให้คนไทยทั้งประเทศได้จดถ้าอยากเห็นของจริงที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็ลองไปดูประตูฝั่งอื่นๆนะครับแล้วก็ยังมีตรงแจ่งต่างๆ อีกด้วยนะฮะเชียงใหม่เนี่ยมีของใหม่และของเก่ามากมายเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความทรงจำครับเมื่อได้มาเยี่ยมมันนะครับครั้งหน้านะครับถ้าคุณถ่ายรูปหน้าประตูท่าแพอย่าลืมเอามาอวดพวกเราบ้างนะครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดหัวใจให้เชียงใหม่แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ